กล้องมาแล้วมือกล้องมาแล้ว
ปาดมาถือคักแต่ ฮะ นี่ครับพี่น้องปลากินไงครับ โอ้
มาจากกล่องกล้อง
โอ้
ซาเล้งอยู่ไหน
ซาเล้งใส่
นี่จอดอยู่ในสวน
แค่สองผืนได้ครับเด้อลงไปแค่สองผืนเบิ้งพี่เบิ้งน้องกันนำ
สวัสดีครับผมพี่น้องปองไปสู่ผู้สุคนครับผมมื้อนี้ครับผมมาบอกครับผมนะครับผมติดไก่ครับผม
นะเพื่อบ่บ่เปรียบกัน บางคนวานหลาย
ช่องอีสานทุ่งกุลาครับพี่น้อง
ใส่หลายผืนคนอื่นเขาก็มีหม่องวาน
มื้อนี้ครับผม สิพาพี่พี่น้องนะครับผม
นะกับเบิ้งกันซึ่งกันและกันเนาะครับเนาะให้กรรมการเป็นคนยางตรวจยางหยังนำเบิ้งกันนะครับ
มาเบิ่งบรรยากาศครับผม ลงหนองช้างครับผม บ้านเมืองบัวอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม เซียนแหภาคอีสานครับ อีกจักหน่อยมันก็ได้ได้ลงแล้วครับพี่น้อง จากไหนนะครับผมก่อนสิไปเบิ่งคลิปนี้นะครับผมขอฝากพี่ฝากน้องนะครับผมกด subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ แพร่แพร่ละแปดร้อยห้าสิบครับผม บุญครับน้องบักไงเลยครับผมปูนสุดคุณครับผมน้องสร้างหมูหาครับ ประประมาณจากแพร่นี่อยู่นี่สองร้อยบ่
ร้อยร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบครับผมร้อยแปดสิบแพร่ มาเบิ่งกันนะครับผมว่า สิได้หลายสำใดนะครับผม
พี่น้องเซียนแหทุกจังหวัดเนาะค่ะเนาะ ก็ในนามทีมของผู้ใหญ่บ้านและกรรมการผู้นำชุมชนเฮาก็ดีใจที่ได้มาสนับสนุน
เอาละครับผมก็สิปล่อยให้ตึกแล้วครับ
กับปลาของเฮากับพี่กายกับบ่ได้ลงเนาะค่ะเนาะกับปีนี้ก็งบประมาณเฮาก็ปล่อยกุ้ง
มาเบิ่งนะครับผมปลาปลาเพิ่นว่าปลาสองปีว่าซั่นครับ
สองแสนตัวเนาะค่ะ
ปลาสองปีบ่ได้ลงครับ
แต่ก็ให้ให้ทายอีกนะเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นสิมาอีกอยู่ก็ ดีใจที่ได้มาสนับสนุนน่ะในนามผู้ใหญ่บ้านหมู่หาเนาะค่ะก็ ก็ดีใจที่มาเยี่ยมมาเยือนมาหลินมามวนของเฮาเฮาก็เหลืออีกอยู่หนองหนึ่งเนาะค่ะก็หนองนี้
พูนครับพี่น้องหลายแพร่เลยครับผมสุดปุ่นครับผมสุดหนองครับผม
ก็ต้องได้รับความ ค่ะก็ขอขอบคุณมากๆเนาะค่ะเนาะที่เป็นคนเว้าบ่ใครเก่งปานใดเนาะค่ะ
พอดีแม่บ้านตื่นเต้นสักนิดนึงนะครับ
<laughs> เห็นพี่น้องมาหลายเลยเว้าว่าถือดีใจเลยค่ะ
อ่ะ ก็
ค่ะค่ะก็รอถ่ายอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ
ก็พร้อมก็ยืนให้ยืนจับแหครับผม โอเคพร้อมครับผม
เอาละครับผม เตรียมพร้อมแล้วครับ วานแล้วครับผมพี่น้อง มาเบิ่งครับผมว่าสิได้หลายปานใดนะครับ
ท่านละสองผืนนะครับ แจ้งกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้กรรมการเดินตรวจให้นะครับ ข้ามฝั่งนะฮะ
เฮีย เฮียไม่จะพื้นใหญ่ๆเลย
ไม่มีที่จะเกิดขึ้นนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแม่บ้านเอาแม่บ้านอุ้ยมันมันเป็นปลาหน่อยเด้นั่นมันจะบ่
ปลากิน ปลากิน ปลากิน
ปลาจีนใหญ่
ปลาขาดอก
ว่าย่างแหมันเขามันได้บ่ล่ะ
ปลามันตัวใหญ่เนาะ ได้ปลาตัวใหญ่แล้วไม่ต้องกลัว
มันบ่ขาดดอก
อันนั้นเขาเผาก่อนคุณแต่ละพื้นเต้นเม็ดละปลา โอ้ยตาแดงเอ้ยบ้านแดง
โอ้ พูดพูดพูด
โอ้
พูดพูดพูดมันแสดงโอ้ยเต้นขึ้นหันมาใหญ่นั่นเลยวะ
ปลากินมันก็พอ ปลากินเนี่ยเป็น
พุ่น ปลากินส่วนมากมันจะไปอยู่สันพุ่นเด้อพุ่นพุ่น
แม่นปลากินนี่
ส่วนมากมันจะอยู่สันละนั่น
ปลาสองปีเนาะ
โอ้ยปีนั้นปีนั้นลงจังขากมันไม่ตัวตัวละเจ็ดแปดโลไหม
ปลาตะเพียนก็ไม่จะพี่ได้ปลาตะเพียน โอ้เพียนไว้จะพื้นยังไงวะ
เออแหออกไม่เพิ่น
ไป เนี่ย
พันสี่เด่น
โอ้หุ่นปลากินเต้นทวนทวนอยู่หุ่นโอ้
ว้าว ใต้น้ำปลาใต้น้ำ
เบิ่งครับพี่น้องโอ้ตะมวนครับผม
เยี่ยมเลยได้อยู่แหไหม เอาแหไหมวันน้องก็หนามันวะโอ้ย
ครับ
พูดนะพูดนะมันเต้น
ใจเย็นๆเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับใจเย็นๆบ่ต้องฝ่าบ่ต้องฟังนะครับใจเย็นๆนะครับ
มันเอาขึ้นมาได้ได้แหสิขาด
บ่ต้องฝ่าบ่ต้องฟังใจเย็นๆนะครับเซียนแหทุกคนนะครับใจเย็นๆนะครับบ่ต้องฝ่าบ่ต้องฟังเด้อครับเด้อนะ
พูดไม่ไหว เนี่ย
ไปเอาปลานิ่นให
ครับ
ว่าผลแพ้ผลขาว
ญ่ดินะ
เบิ่งกันนะครับ
จากฟากแล้วครับพี่น้อง
ครับเบิ่งกันเนาะครับเนาะบ่ต้องฝ่าบ่ต้องฟังใจเย็นๆนะครับ
บ่มีตัวซอย
พ่อแม่พี่น้องให้ได้ปูได้ปลาเมื่ออยู่เมื่อกิน ทุกผู้ทุกคนนะครับ
เอาก็น่ะเอาตัวใหญ่ออกไปบ้านเลย
เอาป่านิ่นคือป่านิ่นคือว่าใครมี
อ๋อเนี่ยดูไปได้ ว่าอันนี้ที่ได้หลายแต่
เฮ้ย คือไม่
ไม่
เอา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 อย่างโอ้
ถือกไม่
โอ้ถือไปก็ถือปลาน้ำ
โอ้ แหไม่คนนั้น เอามาทวงเขาถึงหมดเที่ยว
จะไปช่วงจะไปช่วง
เอ้ยมาทวง
ไปกินโอ้แหไหมโอ้
แหไม่ได้ติดตัวเขา
แหไหมเนี่ย
เอ้ย
เนี่ยนอนเดี๋ยววะ โอ้แต่แหไหมเนี่ย
นี่แหละครับบรรยากาศครับผม
เฮ้ยเขาบอกว่าให้นุ่งกางเกงว่างกับว่านุ่ง
เซียนแหทั่วภาคอีสานนะครับ
เอาเดินสมาธิไปไง ที่บ้านถือเอ็ด แห้งแห้งแห้ง
ไปเลยครับเลยครับไปเลย
แห้ง
ฟังครับเออ
คนจะมาได้แหละ ตัวนี้เราบอกไป
นี่ครับเบิ่งอันนี้หาขึ้นมาโอ้
ยังไงท่านในบ้านเนี่ยยังไง
ปลาด ปลาจีนนี่ตัวใหญ่แท้
เนี่ยกินนี่แบบสามโลสองโลสามโลเลยไปกิน
ป้ามันยังเต้นเสือยืนเอามันแม่พะยายไหว
รถคันเหียท่านเดียวอยู่ บ้านจนลอยไปแล้วนี่ กุ้งก็มีนะครับ
ที่มันตั้งเขียวว่าใต้กุ้งอ่ะเนี่ย
กุ้งเพิ่นปล่อยกุ้งเท่าไดกุ้งกล้ามกราม
กุ้งน้องละแสนไปแล้ว
โอ้โห
แสนตัว
กุ้งน้องละแสนตัว กุ้งตามตาม
มันสิเหลืออะไรทำไรปลาปลากินมันแน่เหรอ
มันเหลือกุ้งตัวนี้เนี่ยแสนแสนไปเลย
กุ้งกล้ามกราม
น้องละแสนตัวเลยพอเลย
น้องน้องกันกับปล่อยมาน้องย่างกับปล่อยเอ็นบ่
เนี่ย พอทั้งสองน้องเลยน้องละแสน
โอ้ว่านบุ่มบั่มบุ่มบั่มครับพี่น้อง เมื่อมันสองตัวโลเลยปลานิ่น นี่ครับมาเบิ่งพื้นแดงๆนี่ครับมันกำลังเห่าขึ้นครับพี่น้อง เป็นตะถือคักแต่ โอ้ เพี้ยผลมาคักแต่ อืม ตั้งหุ่นเฮียอย่างนั้นเนาะ ปลาดุกปลาดุกยักษ์มีมาได้ไหนมีเดียแต่ละเนาะ ปลานั่นย้อนมันขึ้นมาพอไง
หลบ ครับ ใจเย็นๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเซียนแหอย่าเฝ้าอย่าฟังนะครับตึกไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะนะครับ เดี๋ยวนี้มันว่างหลายปานบ่จนนะครับก็คอยตึกคอยหยังไปนะครับ เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะมันก็ว่างหลายพอจมควรก็ยับบอกกัน
โอ้
นะครับ
สุดยอดครับพี่น้อง
ยับบอกพี่เอาน้องบ้านเฮานั่นล่ะครับ คันของเงินค่าแน่กับเบิ่งกันเบิ่งพี่เบิ่งน้องบ้านเฮานำเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเซียนแหทุกผู้ทุกคน ให้ได้ปูได้ปลาเมื่ออยู่เมื่อกินนะครับ ให้ได้ปูได้ปลาเมื่ออยู่เมื่อกินทุกผู้ทุกคนฝากพี่ฝากน้องผู้อยู่บ้านไกลบ้านไกลก็ดีเนาะครับเนาะนะครับ
คนครับโอ้พี่น้องปลาโดดตวนๆอยู่บนครับ
กะยะโคยะเฮวนะครับคอยตึกคอยปลดเอาเนาะครับเนาะฝากพี่ฝากน้องทุกผู้ทุกคนเซียนแหที่เคารพรักทุกท่านที่ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม เฟซนะครับของสังคมกับอาจารย์มานพที่จัดน้องให้พ่อแม่พี่น้องตอนรับปีใหม่เนาะครับเนาะนะครับให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนให้โชคให้หมานนะครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมโอ้ ปลาดินในแหครับพี่น้อง
พี่แล้วปลาสิไหลอยู่พี่
ปลามันสิมาสนอยู่นี่ละ
ปลาเพิ่นน่ะโดด เอาหน้าเพียไว้เลย
ปลาตัวมันติดลงมาหันนี่ละ
เห็นบ่
มันตื่นเหีย
ผู้ใดล่ะนี่ โอ้แอนไม่ใช่นี่ โอ้หมู่ผม
มันยังติดงาใหม่ ดึงว่าไป
เต็มเลย อ่าปลาก่อนแม่งอ่ะ
หัวสาลงเลย
อากาศมันร้อนปลาตัวปลาไหม
ปลาบ่ฮู้ไหม สองตัวเลยว่ะอยู่นี่
อันนั้นมันยังกัน ดึกใหม่ก็ยังนี่ ปลา ปลาตัวนี้ นี่ละเห็นแล้วยามเพิ่นเศร้าเฮาก็มาว่านี่ เตรียมการมาเรียบร้อยแล้ว ใครมีไฟบ่ บ่ใส่มีบ่
นี่นะครับข้างหลังสินะ ของเราถึงจะมาอยู่
โอ้
ถือทำไม
เต็มเต็มเลย
อ่า น้องจ๋า
งานนี่แหละ <laughs> ต้นนี่แหละ
โอ้ได้หลายอยู่ครับพี่น้องนี่ตัวใหญ่ๆครับผม
เดี๋ยวจะน่าจะจับเอามานี่คนไทยนี่
นี่ครับบรรยากาศครับผม ลงหนองนะครับผมหนองสร้างครับผม บ้านหนองบัวนะครับผมอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ผู้ลงคนก็ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง
โอ้ปลานิ่นตัวใหญ่ว่ะ เออนี่นะขอบคุณเลยครับ
<laughs> สองตัวดึงว่านี่ก็ไปถึงยังคือเก่าติ
งาน
ว่ามันดับตัวปีผุนข้างในดับอยู่ประชาเกอ
เราจะบอกกันเลยว่าหกเส้นตัวนี้
กล้องมาแล้วมือกล้องมาแล้ว
ต้องมาใส่น้ำเนี่ย
ปาดมาเสียคักแต่
ฮะ
มือกล้องมาแล้วพดพด
โอ้ ยครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับพี่น้องปลากินไงครับ
นี่ไงโอ้ ว้า
ทำไมจะเข้ากล้อง
ว
นี่มันขังไป
ถึกได้ได้ยักตัวหรอกุ้งเพิ่น
แค่พื้นนั่น
เพิ่นก็ว่าปล่อยแสนตัวมัน
โอ้ยหลาย
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ไหม
เออมีไปแค่ตัว
พวกปล่อย
ปลาพี่ครับพี่น้อง
เดียวนี่ละ
บ่ต้องเลยแม่ปืนเดี๋ยวปืนนี้ไปบ้านกัน โอ้ยใครเนี่ยก็สู้น้องอยู่ดอก พันหาเนี่ย
เราโศกดีตัวเฮาก็ซอยแล้วเราก็ซอยเฮา
นั่งมองพันหาเนี่ย ว่าอยากให้มันได้แต่ละมอง
โอ้ย อยู่นี่มันปลาสองปีเลยก็ยังว่า
โอ้ กุ้งกล้ามกรามตัวบักงี้ครับผม
เย็ดกุ้งตัวโคตรใหญ่เลย
โคตรใหญ่เลยยายแกเก็บไว้นะคนมาดูเยอะ
ตัวใหญ่ครับพี่น้องกุ้ง
ถ้าถ้าเราสม
บอไม่ได้ท่ายค่าต้นไล่สด
ไล่สด
เตรียมเหีย เอาถือกุ้งอีกทีนี่
แม่น
โอ้
เพราะว่าตอนนั้นวันนี้มันมีกระสังปลานี่มันมากินหัวอาหารนี่ต้องมาคุ้นอยู่นี่มันต่อ
อืม
บัดนี้มึงไปมากระสังปลาไงมากัดกระสังปลาหมู่เลี้ยงออกวัด บ่เลี้ยงตัว
ผู้กลุ่มตัวใหญ่ไง ป้าคัก สอใจเย็น
โอ้ย
โอ้ยสอใจเย็น ปลาสิตายหมดหรอก
สี่ตัวโลว่าปลานิ่นนี่
ประมาณ สี่ตัวดิหาตัวสี่โลกว่า แต่พอถึงพอถึงโลสี่ตัวพอถึงโลก็เหลือหน่อยแต่ว่า
โอ้
หาตัวตัวที่หาอาจจะเกินโลนิด
ข้างในข้างหลัง
นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศครับผม ว่าได้หลายอยู่ครับผมผู้ลองคนนี่ ได้หลายโลครับ ได้ผู้ละสี่สิบห้าสิบโลก็มีครับพี่น้อง ถือไว้ โอ้ <laughs> ถือปลากินตัวง่ายตัวนั้น อ้าตัวกุ้งไหม
เอา เอาโอ้สุดยอดเลย กุ้งกระโดดเออ
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ยกุ้งหน่อยก็ไปออกแล้วเขา
<laughs>
อุ้ยตัวหนาฉันไม่ตะกี้ดิน
กินเนาะ
ตาตัวปลากินไหม
เอาเอาไม้เก็บไม้ออกเด็กๆแล้ว
เบาๆนะ
กล้องมันนี้จะดีเลยวะ
มันถือคักได้อยู่เนี่ย
บ่แม่นอันอื่นมันต้องลงไปทายในน้ำอันนี้มันอยู่บนบก
เอ้ล่ะพอยังไหวพอยังไหว
เปิ่นวันอยู่พุ่น
แม่แม่อันเนี้ยมันมีแต่สั่งมาเนาะครับ
บ่มี
เจอคือว่าเสียมาก่อน
น้องว่าอยาก
แต่แล้วว่าเป็นเมื่อ
เบิ่งนี่ครับพี่น้องแม่งถือแต่แนวเดียวเลยเตี๋ย ปลาเถอะปลา ปลดยากได้ในปลานี่แมันบ่
มันเงียงมันเงือบ
ปลาชักเกอร์ <laughs> มันเตือนมันตึกถึงไหม
มันมาเป็นหมูเนี่ยเนาะ โอ้ยโทษเด้อโทษเด้อ
เจ้ามาหยังกันนะไล่สดไป
เอาขึ้นมาให้เพิ่นไล่สดบางกันอ่ะโน่นนี่
ขึ้นตั้งใดขึ้นตั้งพุ่น แล้วรถจอดไปใส่นอเนาะ พุ่นซาเล้ง
แม่ต้องขาดสิบปีเลย
ฮะ
แม่ข่อยต้องขาดก้อนหมูสุปีเลย
ขาตัวไปตึกใช่ไหม
โอ้เบิดคำสิบ่
นี่ครับถ้าเบิ่ง ต่อปอเราเอาปลาขึ้นมาครับผม
มาอย่างเดียว
ได้กุ้งวะพ่อ
เรียกว่าไอ้ กูมีวะ
อยู่หันก็เจ้าได้ปลานิ่นหลายๆอยู่ฟัง โอ้ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง โอ้
เอาเอา ซาเล้งอยู่ไหนฮะ
ซาเล้งใส่
นี่จอดอยู่ในสวน
ว่าเขาจมนักบ่ได้เด้แม่น
แม่นแม่นแม่น
แม่น แม่นมาใส่ทำไม <laughs> เอาขึ้นบ่ได้เด้เด้
หันสองมาดิ
มึงคือบ้าบ้านเหนือปวดเหี่ยวฮั่นแล้ว
โอ้ย ไอ้บูหลอกไว้ นี่ทำไมไว้ต่อยเว้ย
ยังว่าฟังนี่ทำไม
เอ้า โยดากนะเจ้ามันจะบ่บิดก่อน
มันมันของเสียก
เออโยดากขึ้นมา นั่นแหละ เอ้ย
โอ้หนัก
พอแล้วเอาขึ้นมา
เดี๋ยวไปเอารถมาใส่กัน
ใส่กันไหน
ก็ต่างคนที่อย่างนั้นเนาะครับพี่น้อง ครับบรรยากาศครับปลาก็เริ่มสิเบิดแน่แล้วล่ะครับผม ได้ผู้ละหลายคน โลอยู่ครับผมผู้ละ สี่สิบห้าสิบโลครับผม เอาละครับพี่น้องคลิปนี้นะครับผม ขอฝากพี่ฝากน้องนะครับผมกด subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับผมสำหรับวันนี้ครับผมผมติดไก่ครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ